สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญใบโพธิ์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ เหรียญนี้น่าจะเดาปีน่าจะปีสองห้าสองกว่า ไม่เกินสามหกแน่นอน เพราะปีสามหกเขามีรุ่นสร้างศาลา แต่เป็นพิมพ์หน้าเดียวกันนี่แหละ แต่ข้างหลังเขาเขียนว่ารุ่นสร้างศาลา เรามาลงกล้องดูกัน เห็นไหมหน้าหลวงพ่อคมมาก เมตตาหลวงพ่อคมมากเห็นไหม <coughs> เมตตาใบหน้าหลวงพ่อคมมาก ร่องรอยริ้วรอยความยับย่นเห็นไหม ริ้วผม <coughs> เส้นหน้าผากเห็นไหมเส้นริ้วผมเห็นไหม นะ เนี่ยนะริ้วผม เส้นหน้าผาก เห็นไหม เส้นหน้าผาก ใบหน้า ขอบตา ร่องแก้ม หูคม คางคม เห็นไหม ปากคม นะ ร่องรอยการขูดแกะที่ไม่เรียบตึง แต่ดูใบ ดูก้านใบโพธิ์คมมาก ก้านใบโพธิ์พวกนี้คมมาก ก้านพวกนี้คมมาก ก้านพวกนี้คมมาก เนี่ย ก้านพวกนี้คมมาก ก้านพวกนี้คมมาก เห็นไหม ดูจีวรดูคอ เล่นหาหลักร้อยปลายนะเหรียญนี้ ดูจีวรดูคอเห็นไหมดูความคม ของริ้วจีวร นะริ้วคอเห็นไหม ร่องแก้มเห็นไหม เป็นริ้ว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 ความคมแล้วคมมากเห็นไหมริ้วพวกร่องแก้มพวกเนี้ย ริ้วพวกเนี้ยคมมาก ริ้วพวกนี้จะคมมากเห็นไหม นะ ผ่าปั๊มอ่ะ จะคมมาก ร่องแก้มร่องปากร่องจมูกคมทุกอย่างคมหมด หน้าไม่เพี้ยน เนี่ยดูความคม เราดูตัวตัด ดูข้างหลัง ถ้าพี่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆ